สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Priaw Riku เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาดูชิ้นงานที่ลูกค้าส่งมาให้ทำนะครับ อันนี้เป็นรับงานเองนะครับ จาก ในเครือสหพัฒน์นี่แหละจากร้านซ่อมนะครับ ก็คือเขาจะให้ทำอันนี้เป็นสีฟ้านะครับ ฟ้าแบบในภาพเนี่ย ฟ้าแบบในนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นชิ้นส่วนอะไรบ้าง ครับผมก็จะมีเป็นชิ้นส่วนของ CBR 650R นะครับ เป็นของตัว R นะครับ ตัวโฉมใหม่ อันนี้คือรถ อุบัติเหตุมานะครับ แล้วก็จะให้ทำก็มีพวกชุดสีพวกนี้นะครับ พวกชุดสีก็จะทำเป็นสีนะครับ เป็นสีฟ้าแบบในรูปแล้วก็ ประมาณนี้แล้วก็จะมีพวกชุดแฟริ่งพวกนี้นะแฟริ่งพวกนี้ก็จะทำเป็นฟิล์มลอยน้ำนะครับ เป็นฟิล์มลอยน้ำ เดี๋ยวบางคนเดี๋ยวไปเช็คกับเขาก่อนว่าเขาทำแบบไหนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฟิล์มลอยน้ำแล้วก็ชุดสีนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวรอชมกันว่าออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมตอนนี้เรามาเริ่มขัดชิ้นงานของ CBR 650F กันเลยนะครับ เอ้ย 650R นะครับกันเลยนะครับว่า ก็ทั้งคันแหละเดี๋ยวมาลองดูว่าวันนี้เฉพาะขัดนะจะได้เยอะแค่ไหนดูกันเลยโอเคครับตอนนี้ก็ ผมได้ทำการขัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มาดูชิ้นงานกัน ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลงสีรองพื้นนะครับตอนนี้ผมก็เตรียมสีรองพื้นอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะทำเป็นสีฟ้านะครับอย่างที่เกริ่นมาตั้งแต่ที่แรกนะ ส่วนนี้ก็จะทำเป็นเคฟลาครับมีสีฟ้าแล้วก็เคฟลานะครับ อันนี้ราคาย่อมเยานะครับหมดนี้ไม่ถึงหมื่นใช่ไหม <laughs> ดูหน้าดูหน้า หัวงอกเลยนะครับครับผมก็รองพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรองพื้นเสร็จแล้ว ครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับผมสองชิ้นนี้ก็เพิ่งเสร็จหมาดๆเลยไอ้พวกนี้ก็เสร็จมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับสักพัก อันนี้เซตนี้นะครับเซตนี้ไป จะเป็นเคฟล่านะครับส่วนเซตนี้จะเป็น งานสีฟ้าอย่างที่คุยกันไว้นะครับแล้วเหลือถังน้ำมันน่าจะเหลือถังน้ำมันนะเดี๋ยวถามลูกค้าดูก่อนว่าถังน้ำมันนี้เอายังไงเพราะว่า น่าจะยังอยู่กับเขานะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอให้ทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะครับพอแห้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาพ่นสีดำกัน ในเซตนี้นะแล้วก็เซตนี้ก็เป็นสีฟ้าไปนะครับ ตอนนี้สีฟ้าก็ได้ทำการพ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นสีฟ้านะ มองให้เป็นสีฟ้านะผมก็ว่าสีฟ้าแหละ <laughs> นะครับเดี๋ยวรอบต่อไปจะเป็นพ่นมุกนะครับพ่นมุกทับพร้อมกับพ่นแลกเกอร์นะครับก็จะเป็นอันจบแต่เหลือถังน้ำมันลูกค้ายังไม่เอามาส่งเลยนะครับ ครับผมก็เสร็จลงไปแล้วในภาพก็อาจจะเป็นสีฟ้าออกสี ม่วงน้ำเงินน้ำเงินนะแต่ว่าตัวจริงมันจะเป็นสีฟ้านะครับ ยังเป็นสีฟ้าหมดเลย แม่ง โง่อยู่เรื่องนึง <laughs> เอาวางไว้แบบนั้นแหละพอเอาวางแล้วปุ๊บกิ้งครับดูดิ แม่งฝุ่นเต็มเลยชิ้นนี้ต้องแก้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แก้ให้ เดี๋ยวรอทำพร้อมถังพอดีถัง ยังไม่มานะครับพอดีถังยังไม่มาอันนี้มันจะเป็นสีฟ้านะสีฟ้าเท่าที่มองดูจากมือผมมือผมมันจะเป็นดำๆแต่ว่าในภาพมันออกขาวๆนะ นี่เป็นสีฟ้าหมดเลยแต่ว่าดูแล้วดูอย่างเงี้ยมันออกเป็นสีน้ำเงินยังไงไม่รู้เดี๋ยวรอให้ไปโดนแดดอีกพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเกือบจะหมดแล้วเหลือพวก จะเป็นถังตัวนี้นะครับถังรุ่นนี้แหละแต่ว่า ลูกค้าต้องการเอาของลูกค้าเองนะครับเดี๋ยว ก็เอาของลูกค้าแหละมาทำนะครับอย่าไป รั้นเขาเลยเดี๋ยวเขาจะแอบว่าเราจะหาว่าเราแอบเปลี่ยนถังอีกนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับชิ้นส่วนอื่นๆก็มีนะครับสนใจก็สามารถติดต่อได้ครอบถัง Z900 นะครับครอบถัง CBR 650 ZX10R นะครับ นี่ไอ Z800 ครอบข้างบนนี่ครับ อันนี้เป็นงานครอบนะครับครอบของชิ้นนั้นอะ เป็นงานครอบลงไปนะครับ ก็จะประมาณนี้สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ชิ้นงานก็จะมีประมาณนี้จะมีพวกชิ้นส่วนแฟริ่งดำอะไรประมาณนี้ครับก็จะมีพวกชิ้นส่วนแฟริ่งดำนะครับทีนี้ก็มันยังไม่ได้ทำ คือรองพื้นไว้แล้วเรียบร้อยแหละแต่ยังไม่ได้ทำต่อนะครับเพราะว่า อันนี้ดูเวลาก็ รอไปตี 4แล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอื่นนะครับ เรื่องเคฟล่าเดี๋ยวมีแน่เลย <laughs> วิวดีครับอาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับอาบน้ำเพิ่งเสร็จอันนี้ก็คือ งานที่ ชุบฟิล์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้มันแห้งเองผมจะไม่อบไม่อะไรแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงแลกเกอร์นะครับก็อย่างที่บอกครับอันนี้จะเป็นของ CBR 650R นะ ได้ประมาณนี้เป็นชิ้นส่วนอันนี้ครอบกุญแจนี่ครอบตูดอันนี้ปีกข้างแฟริ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ R3 คู่กับตัวนี้นะครับ อันนี้งานครอบสวิงอาร์ม อันนี้จะเป็นของ Mitsubishi Titan นะครับผม ลูกค้ามาให้เมื่อตอนกลางวันนี่ก็ของ 650R นะครับ ครับผมเดี๋ยวลองพาไปดูชิ้นงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสี อย่างที่บอกแดนแดนแดน ก็จะเป็นสีฟ้านะครับสีฟ้า โปรยมุกนะครับดูในภาพมันจะออกเป็นเหมือนสีออกสีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าตัวจริงมันเป็นสีฟ้า เป็นสีฟ้าอ่อนอ่อนกว่าในภาพนะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้แห้งแล้วเหลือขัดเก็บผิวนะครับพวกตามมดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีมันมีไหลอยู่ช่วงเนี้ยช่วงหนึ่งเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขัด เก็บแต่งผิวก็ ส่งงานลูกค้าได้ ก็จะมีชิ้นนี้ด้วย ตัวนี้เป็นอกนะครับ ไอ้พวกเนี้ยของไอ้พวกเนี้ย เซตเนี้ยก็คือแก้ผิวขัดผิวแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่ขัด <laughs> ยังไม่แห้งนะครับ สนใจทักกันเข้ามาได้นะครับอันนี้หมวก เป็นบิโมล่านะครับเอามาแปลงเป็น AGV 46 ลูกค้าบอกจะเอาสิ้นเดือนก่อน รอก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ส่ง รอเขาโอนตังมากัน <laughs> ประมาณเนี้ย ดูความเงา เห็นพุงเลยเห็นไหมเห็นนมด้วยเห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะครับอันนั้นคอนโซล ครึ่งปีแล้วยังไม่มาเอานะครับแล้วก็เห็นใจเขาเหมือนกัน ช่วงนี้วิกฤตโควิดนะครับก็จะมีฝั่งนี้ก็เป็นคอนโซลเหมือนกันนะครับอันนี้ชิ้นงานของตัวเองรื้อออกสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับขายได้ขาย <laughs> ประมาณนี้อันนี้พวกครอบถังน้ำมันนะครับพวกครอบถังน้ำมัน ก็มาในธีมนี้อยู่แล้วนะครับถอดเสื้อนะครับครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับกับช่อง Priaw Riku นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากติดตามผลงานใหม่ๆผลงานเก่าๆก็ได้นะครับช่วยกันดูคนละวิว2วิวอะไรประมาณนี้นะครับงั้นก็ขอฝากด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว